สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Matza kl คนหัวใจเพียงพอ นกแก้วตัว love love แก้วจ๋ามาลูกมา หนู หนู แก้วจ๋ามา วันนี้เรามา คุยกันหน่อย คุยกันหน่อยกับกระแส ตลาดนัดออนไลน์เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น นะคะ ทุกคนไปก็ปังๆกันใช่ไหม ขายของมีสินค้า ขายสินค้า พ่อค้าแม่ค้าไปขายของออนไลน์ ก็สำคัญคือความซื่อสัตย์และจริงใจต่อลูกค้าที่ออเดอร์ สินค้าคุณล่วงหน้าผ่าน ตลาดออนไลน์ ส่งส่งสินค้าให้ไว เขาซื้อ เขาโอนตัง สินค้าต้องเคลียร์ไว นะครับ ยิ่งผ่าน TikTok ด้วย เขามีระบบการทำงานของเขา ออเดอร์ อย่าให้เกิน สอง วัน ดีที่สุด อย่าง late คือ สาม วัน ลูกค้าพอใจ ระบบ TikTok พอใจ ระบบออนไลน์พอใจ นะ ไม่งั้นการยกเลิกจะมีมากระแส กระแส เริ่มตีกลับแล้วสำหรับบางแบรนด์ ที่ ถูกยกเลิกจำนวนมาก นะจ๊ะ ฝากไว้ให้คิด การทำธุรกิจออนไลน์ ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก อยู่ที่ความซื่อสัตย์ต่อ สมาชิก ในการซื้อสินค้า ส่งตรงส่งไว ใส่ใจผลิตภัณฑ์คุณภาพ มีมาตรฐาน อย. Matza kl ใครสั่ง ส่งไวเสมอ บริการ ด่วนจ้า บริการด่วน ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Matza kl มีอะไร สาม นาที มาพูดคุยกับ เพื่อนๆทุกคน นะจ๊ะ นะจ๊ะ Matza kl ชื่อนี้ จำไว้ให้ดี ซื่อสัตย์จริงใจ